บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตะวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตันตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภะวะโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ ภวิตายะ พหูลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกา ทสานิสังสา ปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะสุขัง สุปฏิสุขัง ปฏิ ปฏิพุชฌตินะปาปกังสุปินัง ปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิวาวิสังวา สัทธังวากะมะติ ตุวตัง จิตตังสมาธิยติ มุขวัณโณวิปปสีทติ อสัมมุลโลกาลังกโรติ อุตริง อัปปติวิชชันโต พรัหมโลกูปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเส วิตายะ ภาวิตายะ พหูลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ อิเม เอกาทสานิสังสา ปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิ อัตถิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ อโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ โอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิ ทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการเรหิ โอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิ ทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปาณา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพภูตา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุคคลา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุติ อิเมหิ ปัญจหาการเรหิ อโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุติ อิเมหิ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กัตตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายาทิสายะภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุอุปริมายะทิสายะปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะอัฏฐภาวะ ปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพา ปุรติมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาปชิมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพพะปุรติมายานุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาอุตต รายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอภยปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภยปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวรา พยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารัน ตูติ อิเมหิทัสสหาการเรหิทิสาปรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานัง ปีระนังวัชเชตวาอปิระนายะ อุปฆาตังวัชเชตวาอนุปาคาเตนะสันสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเนวิเหสังวัชเชตวาอ วิเหสายะสัพเพสัตตาอะ อเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุฐาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิฏฐิตา บทที่ สิบเก้า เทวดาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi ya hontu sabbepi pāṇino. เอ เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคะตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาวอวิกา หมวดชัง ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้านางสาวอวิกาหมดชังพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ สาธุ